เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่นหรือไม่ได้จะมารีวิวตัวอะไรนะ ผมจะมาแจ้งการแจก ไอ ดี ในวันพรุ่งนี้นะครับ จริงๆผมจะแจก ไอ ดี นี้ เอ้ยไม่ใช่ ไอ ดี นี้นี่ ไอ ดี หนวดขาวห้าดาวนะครับ จะแจกในวันนี้นะ แต่ว่ามันทันไม่ทัน มันทันทันได้ห้าทุ่มอ่ะ ผมเลยจะไปแจกพรุ่งนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาแจ้งอีก ผมจะแจก ไอ ดี ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ตอนที่ผมจัดกิจกรรมหนึ่งร้อยซับนะครับ ในวันพุธนะครับผมน่าจะใช่ น่าจะวันพุธนะครับ ส่วนกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนั้น ผมก็จะไปแจ้งในวันพุธอีกทีนะครับผม ไอ ดี ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยดูคร่าวๆเลย เหรียญก็ไม่สวยหรอก แต่ว่าตัวก็พอสวยอยู่นะครับ ตัวก็ได้อยู่อะพร้อมเล่น ไอ ดี ที่ผมจะแจกในวันพรุ่งนี้ผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็จะเป็น ไอ ดี หนวดขาวห้าดาวนะครับผมก็โหดอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ลองไปเล่นดูละก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็มีโรเจอร์ด้วย ไอ ดี ไอ ดี นั้นมีโรเจอร์ ไอ ดี นี้ก็มีโรเจอร์เหมือนกันนะครับ ไอ ดี ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่จะจัดกิจกรรมร้อยซับนะครับผม ไหนวะ โรเจอร์อยู่ไหนวะ อ้าวโรเจอร์หายตัวได้เหรอ นี่ไงครับโรเจอร์ โรเจอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิจกรรมร้อยซับวันพุธนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ ส่วน ไอ ดี หนวดขาวห้าดาวผมจะแจกพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าอาทิตย์นี้แจกสอง ไอ ดี เลยนะครับผม แล้วผมก็จะมาแจ้งว่าสัปดาห์หน้าผมจะไม่ได้แจก ไอ ดี นะครับคุณผู้ชม ก็จะมาแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าทั้งแข่งกีฬาทั้งซ้อมทั้งฝึกรอดอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงนะ ผมก็จะมาบอกเพียงแค่นี้แหละ พรุ่งนี้ก็มี ไอ ดี แจกด้วย ไอ ดี หนวดขาวนะ อย่าลืมกดติดตามด้วย กดไลค์ด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย